เนาะสิไปน้องลาจระเม็ดเนี่ย
แม่นครับ
เส้นใหม่คือเก่าเด้อครับเด้อ
เอาละครับ ผมก็ว่าอยู่ผมก็ไปซื้อลึงๆรถเนาะพอนี่ว่าสนุก เอาเสี้ยนไม้นะครับไปเจอกันที่ศรีสะเกษครับทางอุทุมพรพิสัย มื้อนี้พอกันอยู่บ้าน สาพลท่วงครับมื้อนี้ครับ เอาตอนนี้แหละครับเอาเหาะแล้วพี่น้องบ้านนี่ เอาละบ้านนี่ นี่ละให้ไรคือเก่าละวันนี้ในเหาะนี่ครับจะเป็นจังได นะครับตอนนี้ว่านไว้1เหาะ2เหาะ3เหาะแล้วก็4เหาะนี่ครับพี่น้องนี่ครับ เอาละที่นี่ มาชมครับในเหาะนี่เอา เสียวขึ้นไว้บ่พี่น้องเอ้ยบัดนี้เย้เนี่ย เอาเหาะแรกเหาะแรก มาดูกลุ่มแรกกันก่อนนะครับ เอาเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับเอาไม้ออกก่อนไม้หลายแห้งพี่น้อง พูดนะพูดนะพูดนะเอาละครับอุ้ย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  มาดูกันนะครับ
ปลาขาวปลาขาว
สีอะไรจากโลนี่เนี่ย บ่เป็นตัวบ่เป็นโลเลยนี่นับรถ
จับจุ่มหลุดเนี่ยเราจะไปบิดอาบกันไม่เย็นหรอก
เอา
ทางออกว่ะ
พูดนะครับโอ้เต้นออกช้าๆเลย เอาละครับ ความมันบังเกิดอยู่เนาะนี่แหละพี่น้อง <laughs> เมื่ออยู่บ้านไอ้ยังกับบ้านนั้น บ้านเงี้ยงบ่ บ้านเงี้ยงก็อยู่หน้าบันได ให้ไรหน้าบันไดเลย เอาละครับ
งมเลยนะ
เอามาดูกันพี่น้องนะครับ เอาละครับนี่อีกนะครับอีกหนึ่งกลุ่มหนึ่งท่านนะครับทีมลุงแดงอีกเงาะหนึ่งครับนี่ครับ นี่เดี๋ยวเบิ้งครับเดี๋ยวเบิ้งนะครับ จุดที่เด็ดเลยครับว่างนี่ครับ
งมแล้ว
เอาละบัดนี้ได้เวลาทำการแล้วครับงมเบิ้งบาดเนี่ย
นี่ตันนึงนี่คือว่า
ตอนนี้ ลุงแดงบอกว่าประมาณตันหนึ่งครับปลาอยู่นี่ครับขันร่วมไหม <laughs> เงินทำไมร่วมกันในตันหนึ่งพี่น้องเอ้ยนะครับ พูดนะพูดนะพูดนะ นะครับ เอาขึ้นมาอีกแล้วนะ
ตัวหกเส้นมันก็อดีตที่เขาเพิ่นเนี่ยมันภาพว่าตะเพียนไหม
นะครับขึ้นมาอีกแล้วครับ
เต็มตาพอดีเลย
พูดอ่ะ ขันจะนับกันหลายตัวได้บาท แต่เทนับถนนบ่ รับรองเลยครับเอาย่อนี่เป็นนี่อย่างที่แน่นอนอีหลีครับเอาย่อนี่บ่พลาดสักเทีย ปลามันก็ลบคนแล้วพี่น้องเนาะเขาฟังเขาหมองมันหกแล้วพี่น้อง งาไว้งาอะไรมันเขาที่พ้นแล้วบัดนี้ เอ้ย ตอนนี้จับจองไว้แล้ว3 เหาะ 4 เหาะครับพี่น้อง เอามาอีกแล้ว เดี๋ยวช่วงท้ายจะพาเบิ้งครับพี่น้องเด็กโตนะครับตะรอบตะละยอนี่ นะครับ
ใช่เลยคือบ่เห็น แถวสระเลยเด้ข้างล่างน่ะนี่วางงาไม่นี่วาง
สลายเนาะเสี่ยวสาวเลย
มีแต่งามใหม่เสีย มีแต่หยอก
อุ้ย
วางทางล่าง
ครับเดี๋ยวผมเดี๋ยว
นั่นแหละครับขึ้นมาอีกแล้วนะ
มีแต่กระบอกเล็กครับ
แล้วใส่สวยๆ
มีแต่ปลากระบอกตัวเล็กๆนี่ก่อนทั้งใต้กันแล้วเงี้ยพังมืด
<laughs>
โอ้ย
เออนั่นได้อีกแล้ว เอาเบิดว่าพุ่นอ่ะโอ้ โหทางพวกกันดีต่างๆครับ
จับปากจับปาก เอาเลยบ่วางเลยบ่ ครับวางคุ้มทางล่าง
มาอีกแล้วขึ้นอีกสองครับขึ้นคู่เลยบัดนี้ อย่าทางพี่ได้บ่หน่อยนี่ โอ้ยตายพี่น้อง ขนเอาบัดนี้เอา
นี่ครับเดียวครับ
เบิ่งดูเบิ่งดู อันนี้ยังบ่เครื่องพี่น้องยังบ่เครื่องนี่ ว่าน่าเดี๋ยว ยังมีอีกเยอะยังมีอีกเยอะนะ นี่อุ้มเนี่ย
นั่น ข้างล่างบ่มี ถ้าตุ่มเขารถ
กระตุ้มเลยเหรอ
ตุ่มตีนใช่ไหมเนาะ
เอาได้อีกแล้วโอ้ตัวนี้งามเว้ย
มันจะปลากระบอก ปลาน้องปลา
ว่าเป็นตุ้มให้เขาว่างลงเขาให้เขาจับสายใดเขาจอยคอยสูบนะ
ไปมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลาทองปลาทอง จ่อยปลาทอง ปลาตะเพียน
อุ้ยอุ้ย โอ้ มีของไงได้นี่ มีครับ คอยดูคอยดูนะครับ โอ้หันดินแห้งดีว่างันนะ
ไม่ ยังไต่ งานไง
เอา งมหาบ้างครับ
ผู้สาวทางไหน ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ มาเด้อสงกรานต์น่ะ นะครับผู้กอง ผู้อยู่ไว้ปลาคอใหญ่
ทางคุณถ้าได้ขึ้นอยู่ทางคุณ
ไต่เตะไต่
มาอีกแล้ว ตอนนี้ถามว่าตัวไงครับ รอดูตัวใหญ่นะฮะถึงไงทำไดสมมันดินบ่นะครับ บ่อยนี้ไงดอกอุ้มเดียวนี่
มีปลาคอใหญ่อยู่ตัวนึง
อะไรอ่ะ
งาน
มาอีกแล้ว โอ้โห เอาเหาะเดียวนี่เกินคุ้มแล้วพี่น้อง <laughs> ระหว่างใส่เวลาเนี่ยหน่อยใส่เวลาปลดพี่น้องงามไว้มันหลาย นะครับ
ให้ดังเลยตัวนี้
เอา เห็นว่านี่ปลาคอไงพี่น้องได้ไหมบัว นี่มาอีกแล้วว้า
เราค่อยๆนั่นเนี่ย หัวไปลอยหมดติด
มาอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับ
ฝากนะ ว่าปนิ่งปนิ่งเดี๋ยวนะ
ไม่หน่อย แต่ป่ามีอยู่เด้
เอาโอ้ หลุดซ้ำ
โอ้ยังเดี๋ยวมันดุดเขาแห มันดุดเขาเนาะนี่ละเดี๋ยวปลาคอใหญ่มันกิโลนึงละ
คอย
คอยดูคอยชม
เดี๋ยวค่อยผมค่อยๆตูดเข้าไปด้วย
โอ้ยหล่นเป้าฮะ
ผมค่อยๆตูดเข้าไปด้วย
กระมุดตูดเนี่ย
ครับ เอาตีนนี่เราตูด
เอามือ เดี๋ยว มันเขาไม่
ตอนนี้คุ้มกันอยู่สองทีมครับนะครับ <laughs> ทีมหนึ่งทีมเซียนไม้นะครับทีมหนึ่งเซียนลุงแดงครับพี่น้องนะครับเอาผู้ละเหาะตอนนี้นะครับ
โอ้อันยาเลยคู่เหลิม
เอา อันใดสิหมานอันใดสิตรงนะครับพี่น้องค่อยเบิ่งน้ำกัน
ตอนนี้มันเสียพ่อออก
<laughs> ได้ผู้ละเหาะ
อยู่เว้ย
ปลานิ่นปลานิ่น
ไปละ แห้ง เดี๋ยวกะละมังเอาแหออกจากกะละมังให้ได้คู่เหลิมมากะละมัง
ไปล่ะเส้นแดง
มีแต่ปลานิ่นมันมีจักตัวนี่ล่ะ
นี่ทั้งพี่
มีแต่จังซี่
ทั้งพี่มีอยู่
ปลานิ่นน่ะ
ข้างเส้นไม้ขึ้นแล้วครับ
เห็นเป็นไปไหม
พ่นขึ้นแล้วปลานิ่นครับพี่น้องครับ แล้วครับ ระหว่างเซียนใหม่กับเซียนแดงนะสองเนาะนะครับสู้กันบัดนี้เนาะไผเนาะมันนะครับของไผสิหมาของไผสิตรง ทางนี้ก็ได้ข้าวบ่ธรรมดาเด้ครับ ประมาณ1 ตันนะฮะเพิ่นว่า <laughs> รอเบิ้งนะครับรอเบิ้งนะครับนี่ใกล้แล้วใกล้ดึงแล้วพี่น้อง แต่ว่าฟังเส้นไม้ขึ้นหลายแล้วพี่น้องเครื่องสอบแล้วทางพุ่น เราเพิ่นเอากวนนะครับ คนละอุ้ม นั่นขึ้นมาอีกแล้วนะครับ
มีถุงไหมบ่ต้องมีถุง ถ้ามีถุง
อยู่นี่ยังยักตัว
เบิ้งครับเบิ้งครับใกล้แล้วครับใกล้ได้ชมผลงานแล้วครับ
ก็10
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาละครับเอาละครับ โอ้โอ้ โอ้ เอามาดูมาชมมาดูมาชม ครับเงาะนี่เป็นไงครับพี่น้อง
โอ้ยตลอดแดดแม่มากเขาก็เฮ็ดนี่ละ
เอาละครับอุ้ย เอาละครับ โอ้ย ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วตุ่มมาแล้ว โอ้โอ้
หนึ่งเนาะกับหนึ่งตัน
ครับครับสีอะไรที่ดอกตันหนึ่งคือว่าล่ะใบไม้น้ำพี่น้องนะครับ <laughs> หอบแล้วอุ้มแล้วพี่น้องปลานิ่นเมียไงก็มีพี่น้องนะครับ
นี่เด็กตัวก็
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
หาตัวบ่
นี่สองอยู่นี่ตัวหนึ่งสองตัวน้อยๆ
อยู่ตั้งกี่บาท
โอ้ย พุ่นน่ะขอนเอเล่อยู่พุ่นครับ
ปลากระหัว
พุ่นน่ะ โอ้เมียใส่มันงามเลยบาทนี่ มันเข้าดีเบิดพี่น้องพุ่นปลา โอ้ เอาละครับไฮไลท์ไฮไลท์นะฮะ
เดี๋ยวตะคิวกินขา มาเท่าไรเนาะ
ก็ยกเส้นนี่บ่
ยกใส่หันแล้ว เดี๋ยวเราติดตุ่มเข้าไปกัน
เอาใส่กระบะไปรับเบิ่งเหมือนได้พ้น
ก็สิบตัวบ่ น้ำตัวน้อยมันดันเพื่อนออกมา
<laughs> น่าสิเกิน10อยู่นะครับ <laughs> เอา
เอาแข้งกระบาลงเลย
ละครับต้องเอาใส่กระบะแล้วบัดนี้
ลมเข้ามาใต้น้ำ
ไม่ได้ไหนบัด
แล้วก็ค่อยปีนเขาตัวเอามาเขามาทางพี่อ่ะ
แม่นบ่
เนี่ย
บ่หนักกว่าโตบ่
เอาระวังออกเด้อบัด
จะบ่หนักกว่าโตบ่
แล้วครับใส่กระบะขึ้นฟังเลย อาญาสินครับซึ่งใบไม้ใบไหล
เดี๋ยวมันจะออกเอง
โอ้โห
กูลาไปห่มหมดละฮั่น
ลากเขาหอมแล้วพี่น้องไปเบิ้งก่อนได้ยักตัว
กดไปแหกูจะมาว่านขึ้น
เอา รอบเบิ้งครับพี่น้องเต็มสอบบ่ นะครับ กระสอบนี่ขอเต็มมัดปากเลยเด้อนี่เด้อ <laughs> เหาะเดียวเหาะเดียวนะครับ โอ้ยบางขนาดยอขึ้นมาเท่พี่น้องเราล่าจะเกือบ10 โลแล้ววะนะครับปลากระบอกเน้นๆเลย นะครับ โอ้ อันนี้กับบางส่วนแถวขึ้นมาพี่น้องนะครับโอ้หลายอยู่หลายอยู่นะครับ
นี่
เนี่ย
เอามาต่อกับฟังนี่บาดนี้ ทีมของกุ้งแดง ว่างานทีมของเสียไม้ขึ้นไปแล้วรอบนึงครับประมาณ10 กิโลว่างันนี่ ยังเขาเวิร์ดเลยครับผมลุยต่ออยู่สองคนนะครับ ขึ้นไปแล้วเครื่องสอบว่างันนี่หลายอยู่ โอ้ฝุ่นปลาพระขึ้นแล้วตัวนึงแล้วตัวเลยฝุ่น ข้างนี้ก็ได้แต่พระหนึ่งเงื่อนครับแต่พระองค์ ได้พระองค์อยู่นะ
เป็นมอมผู้ใดเป็นลง
เดี๋ยวใส่จอมมือทางไหน
โอ้ อันนี้มันเหลือบางส่วนนี่ออกส่วนหนึ่งของบานี่ เห็นครับ
ไม่มันทำ
โอ้ไม่มันหลาย
ปลาไทยครับนี่
ตัวอย่าง ไอ้พูดถึงปลาข้าวเนาะ
แต่ยินแต่ว่ามีอย่างนั้นเห็นพูดถึงก็ดู
โอ้โหผู้กองอยู่ไกลถุงก็ใส่
โอ้นี่ครับเมียนี่ครับอัศจรรย์ใจเลยครับ
ไปต่อมือ
โอ้ยจ้าจ้าเลยดอกนี่ นี่อีกแม่นึงอ่ะตั้งแต่ครับ นี่แหละ
ปลาก่อน
นั่นแหละครับไม่ยก นั้นไม่เอาไม่ไงออกมาแล้ว
ผู้กองตัวนึงเอา
คน อันนี้เมียงามหลายตัวอยู่ครับเนี่ยหลาย
นี่
เขียวคือ
จนเราออกเสียงสัมปอินเนี่ย
ก็แล้วออกแสง
โอ้
กองจับเลยบาท
เอาปลานี่
กระโหวะนี่กระโหครับ นี่กระโหครับผม เหล็กปลาหน่อยก็หลายโอ้ยคุ้มคุ้มคุ้มพวกเนี่ย ว่าอันบ้านไว้ตะบาดแรกผมไม่มักไว้ว่าเป็นปลาแดกเนาะตัวปลาโดนเอาคือเบิ้งรถ
ว่าจะบ่เอาละดิคน
บ้านถิ่มไปแล้วไปเห็นเอาเงินเสือจังเพิ่นน่ะไปห้าวแหเลยจังเพิ่นบักโดนน้ำเนาะมันกลับมาเอามัน นะครับซ้ำขังไว้แล้วว่าสบายสบายแล้ว เอา นั่งอีกหลายอยู่ครับเก็บให้ระเบิดอยู่คุณ หากระบอกปลาตะเพียน
ใส่ อย่าไปบอกคนเด้อ
ได้สอบหนึ่งที
เอออย่าลง
ให้ออกไทยทอดได้อย่างเดียว
<laughs> พูดนะเก็บใส่เก็บใส่พี่น้องโอ้ยสิเครื่องสอบแล้วสิเครื่องสอบแล้ว <laughs>
ก็แห้งไหล
ว่าปลากินก็หลายเกินหมู่นี่ก็ได้หลายกักหลายแหน่งตัวบ่งามปานใด อันตัวใหญ่พอได้ไปเฮ็ดอย่างอื่นอยู่อันนี้จะไปเฮ็ดปลาแดกอย่างเดียว
ฮ้อนเฮ็ดปลาแดกเฮ็ดบ่ได้เนาะ บ่ผ่าน
อ๋อ สิเบิดแล้วครับเหลืออีกบ่หลาย4-5ตัวก็เบิดแล้ว ค่อยชมเบิ่งว่าสิได้จักกิโล เดี๋ยวลุงแดงสิยกให้เบิ่งว่าจักโล โดยประมาณการ พี่น้องเครื่องสอบไปเลยนี่
จะปลดดีหลายอย่าออกทุกอันหลายผมเศร้าถือกันละ
อาญะ อาญะพี่น้องอาญะอาญะ
ผมจะปลดบ้านดอกแต่ว่าปลดทำไมออกอย่างน้อยน่ะ
โดยประมาณก็สูสีเลยครับ10 โลนี่ผมว่า
10 กว่าอยู่ครับ
นั่นแหละครับลุงแดงบอกว่า10 บวกพุ่นละ โอ้ยผมปวดออกเงือ ได้10 กิโล
มันราคาว่าเสียวพุ่นละ10 โลแต่นี่มันบ่ได้
<laughs>
พอ
นี่แหละครับ ผลงาน
แบ่งเอาเลย
เหาะผลงานเหาะนะครับ
โอ้ปากกากันนี่
ตอนนี้
ไฟมัน
เทเบิ่งกันนะ
นี่ละไฟมันนึง
โอ้ยเหาะเดียวพี่น้องเหาะเดียวนะครับ
โอ้เด็กป่านนี้พูดเรา
โอ้โห เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ตอบผู้กองมัน
กองผมมันนั่น
เบิ้งนะครับ
นี่
ปลานิ่นงามๆเลย
เอาคนละตัวเนาะ
สุดยอดครับนะครับ
เดี๋ยวผมจะแบ่ง
ของโซเนียลเราวันนี้นะครับพี่น้องครับปันกันมาเนี่ยปันกันมาเนี่ย
ผู้กองเอาตัวนี้เนาะ
ไปก็เอาไป
เอา
กำลังแบ่งพูด
กำลังแบ่งพูด